ย้อนเส้นทางรักตงตงเบสก่อนเลิกราถูกพ่อฝ่ายหญิงแฉเดือด เป็นคู่รักที่ถูกจับตามองมาตลอดเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงและนักร้องหนุ่มตงตงกฤษกรและนางเอกสาวเบสรักวนีคำสิงห์ที่ล่าสุดพ่อของฝ่ายหญิงได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าทั้งคู่เลิกรากันแล้วพร้อมกับแฉเดือดฝ่ายชายทำเอาชาวโซเชียลนั้นออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้อย่างมากมายแต่กว่าจะสิ้นสุดทางรักหลายคนก็ทราบกันดีว่าสาวเบสและหนุ่มตงตงนับว่าเป็นคู่ที่แสดงความรักออกสู่สายตาสาธารณชนให้เห็นอยู่บ่อยครั้งถึงขั้นที่ว่าเป็นดราม่าให้ชาวโซเชียลนั้นเอื้อมระอาในความสัมพันธ์ของทั้งคู่มาแล้วโดยเบสตงตงเป็นคู่รักหวานที่ได้รับฉายาคลั่งรักสนั่นโซเชียลจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างเขาทั้งสองคนเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการที่ได้ร่วมแสดงละครด้วยกันในเรื่องกู้ภัยหัวใจสู้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ทำให้ทั้งสองคนได้รู้จักและเริ่มสนิทสนมกันมาตั้งแต่นั้นซึ่งด้วยความที่สาวเบสและหนุ่มตงตงเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นทำให้เบสชวนตงตงมาออกรายการ YouTube ของตนเองซึ่งการออกรายการ YouTube ครั้งนั้นก็เป็นการที่ให้ตงตงนั้นโผล่ไปเซอร์ไพรส์คุณยายของเบสที่เป็นแฟนคลับของตงตงอยู่แล้วโดยหลังจากที่ทั้งคู่ออกช่อง YouTube ด้วยกันก็ทำให้แฟนคลับและชาวโซเชียลเริ่มเห็นเคมีความเข้ากันได้บางอย่างเกิดขึ้นหลังจากนั้นเบสและตงตงก็มักจะลงภาพคู่กันกับอีกฝ่ายในช่องทางโซเชียลมีเดียของตนเองและไม่เพียงเท่านั้นยังมีการใส่ชุดคู่เสื้อคู่ไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกันกินข้าวด้วยกันเรียกได้ว่าทำกิจกรรมทุกอย่างร่วมกันเหมือนคู่รักหนุ่มสาวทั่วไปในขณะที่ฝ่ายชายก็ออกมาให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าชอบสาวเบสแต่ยังไม่อยากระบุสถานะซึ่งฝ่ายหญิงเองก็เข้าใจพร้อมกับกล่าวว่าที่ฝ่ายชายพูดว่าชอบออกสื่อก็ถือว่าให้เกียรติอย่างมากแล้วนั่นเองต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตงตงก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์ขอเบสเป็นแฟนในวันที่หนึ่งมกราคมซึ่งถือได้ว่าทั้งคู่คบกันอย่างเป็นทางการสามารถเรียกแฟนได้เต็มปากและถึงแม้ว่าก่อนเปิดตัวคบกันตงตงและเบสจะขยันโชว์ความหวานออกสื่ออยู่ตลอดจนกลายเป็นกระแสดราม่าว่าเป็นคู่รักวัยรุ่นที่ออกตัวแรงเกินไปทำเอาชาวโซเชียลบางกลุ่มค่อนข้างไม่พอใจแต่ทั้งสองคนก็สามารถฝ่ากระแสดราม่านั้นมาได้และยังคงรักกันหวานชื่นเหมือนเดิมแม้ว่าจะเป็นแฟนกันแล้วก็ตามทว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีข่าวลือว่าเบสและตงตงความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอนแต่สุดท้ายข่าวลือดังกล่าวก็ถูกปัดทิ้งไปเมื่อทั้งคู่นั้นออกมาปฏิเสธกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เบนและตงตงก็ได้ถือโอกาสออกมาสยบข่าวลือเรื่องรักร้าวโดยการลงรูปฉลองวันวาเลนไทน์หวานฉ่ำแต่ในช่วงเดือนเมษายนกลับมีคนตาดีเห็นว่าสาวเบสลบภาพที่ถ่ายคู่กับตงตงจนหมด ไอ จี และยังเลิกติดตามโซเชียลมีเดียของตงตงอีกด้วยนอกจากนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายนทางเบสได้มีการรีโพสต์สตอรี่ ไอ จี ของเพื่อนโดยมีใจความสำคัญว่าเบสนั้นเป็นโสดแล้วทำเอาหลายคนตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคนทันทีว่าเลิกกันแล้วอย่างเป็นทางการหรือไม่และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาทางนักมวยระดับตำนานอย่างสมรักคำสิงห์คุณพ่อของสาวเบสก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อว่าทั้งคู่เลิกกันจริงๆโดยมีสาเหตุมาจากฝ่ายชายเป็นส่วนใหญ่พร้อมแฉเดือดพฤติกรรมฝ่ายชายแบบหมดเปลือกแต่อย่างไรตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวจากทางฝั่งเบสและตงตงต่อกรณีเลิกรากันในครั้งนี้ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเรื่องราวของทั้งคู่จะดำเนินไปในทิศทางไหนและจะจบลงด้วยดีหรือไม่ก็ต้องรอทั้งคู่ออกมาชี้แจงกันต่อไปค่ะ